ว้าว กลับมากันอีกครั้งนะคะ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะจ๊ะ กลับมากับในช่วงการอัปเดตของ ฮอต แบรนด์ดัง นี่หนูตามมาให้แล้วนะคะ กับคันของ STORM รุ่น Adventure นะคะโหคันกระแสแรงมาก ปีที่แล้วนี่ได้มาแป๊บแป๊บหมดแป๊บแป๊บหมดนะคะ ปีนี้ได้มาอีกนิดหน่อยไม่ถึง 10 คันนะคะ กับ คันด้ามแต่ง ลายพรางโคตรเท่ น้ำหนักเบากาไฟไกด์ Fuji โอ้โห STORM เขาจัดเต็มมากนะคะ รีซีทก็ฟูจินะคะ มีมาคัน bait นะคะ spin ก็มานิดหน่อย แต่ spin เนี่ยจะ ไม่ค่อย มีความนิยมจะน้อยกว่า bait นะคะ เพราะว่า bait เนี่ย ราคามันน่ารักมากนะ คือราคาเขาน่ารักค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเอาไปเทียบกับตัวไดว่าตัวเก่าเนาะ สเปคเดียวกันเลย ได้ไกด์ Fuji เหมือนกันด้วย แต่ตัวนี้ด้ามเท่กว่านะคะ เป็น ลายพรางทหารสีดำดุดันนะคะ เป็นซีรีส์ปี 2020 นะคะ ความเหนียวแน่นอนว่ามีคลิป test อยู่เยอะนะ ไปค้นดูได้นะคะ อ่ะแต่นี้เรามาอัปเดตให้ดูกันว่ามันเข้ามาแล้วนะคะ ได้มาแค่ 10 คันเท่านั้นนะคะ กับคัน STORM Adventure ตีเหยื่อปลอม ไกด์ Fuji ความยาวเดียวนะคะ 6 ฟุต 6.6 ฟุต 2 ท่อน พกพาง่าย action ไร้รอยต่อนะคะ weight medium heavy นะคะ 10-20 ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาจะทำมาให้มันมาแทนตัวเก่าคือ Storm Trigger ที่มัน 8-20 ถูกไหมแต่อันเนี้ยเขาตีมาเป็น 10-20 แต่จริงๆแล้วอ่ะ weight มันเท่ากับ 8-20 นั่นแหละ ไม่งงเนาะก็คือตีเหยื่อเล็กได้นะคะ ปลายเพียว หวดได้เหมือนแส้นะคะ แต่มันจะเหนียวกว่าคันรุ่น Storm Trigger เพราะว่า Storm Trigger มันปี 3 ปีที่แล้วเนาะ นี่แล้วตัวนี้ราคาเบากว่านะคะ จัดโปรจาก 1,950 เหลือ 1,590 บาทนะคะ EMS 100 บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ เขาพัฒนามาเยอะนะคะ ช่วงโคนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจาก Storm Trigger เนี่ย ถ้าใครเคยจำได้นะคะ ด้ามมันจะเป็นโฟมสีดำธรรมดา แล้วก็ด้ามมันจะสั้นเท่านี้นะคะ เป็น Gooden เหมือนกันแต่ด้ามเขาจะสั้นเท่านี้ทำให้เวลาเรางัดเหยื่อตกปลาอย่างเงี้ยกำลังงัดเหยื่ออยู่แล้วเอาอีกมือหนึ่งช้อนกระพงเงี้ยหรือว่าช้อนเอาสวิงช้อนอย่างเงี้ย มันจะไม่มีที่งัดข้อแขนนะคะ พออย่างเงี้ย ยาวขึ้นมาหน่อยนึงมันก็จะงัดได้นะคะทำให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่หนูก็มาอัปเกรดกันไวๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ อยากได้คัน bait แบรนด์ดังนะคะ ตกน้ำกงน้ำก่อยตกทะเล แนะนำให้ซื้อตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันได้ไกด์ Fuji เนาะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ล้างเลยนะคะ ก็ซื้อไปก็ต้องใช้เสร็จอ่ะก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อนเก็บนะคะ อายุการใช้งานเขาถึงจะได้ยาวนานนะคะ นี่ มาปุ๊บก็ถ่ายปั๊บกันไวๆนะคะนี่สเปคนะคะ weight 10 20 มันจะเป็น weight มาตรฐานนะคะสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าเงี้ยก็คือมันเป็น weight กลางๆที่หลายๆคนเขาชื่นชอบกันนะคะ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่7 ถึง 28 กรัมนะคะเพราะฉะนั้นหมด ข้อกังขาว่าตกเก๋าได้ไหมครับพี่ตกชะโดได้ไหมครับพี่เหลือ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 นะจ๊ะโอเคจัดโปรนะคะได้มาแค่10คันนะคะ STORM Adventure Base นี่ดีไซน์สวย ได้ไปพร้อมซอง นี่ปีที่แล้วจำได้ว่ามาช่วงพอดี ทีม Adventure ภาค2เข้าพอดีนะคะก็วันเดียวหมดนะอันนี้ได้มาจริงๆมันก็หมดไปแล้วแหละแต่ก็ไปขโมยของคนอื่นเข้ามาได้มาเท่านี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรารีบลงกันเลยดีกว่าความเท่มันกระแทกตาจริงๆ